สวัสดีครับมาพบกับช่องตั้มชาแนลกินก็เที่ยวนะครับทริปนี้เที่ยวชุมพร2 วัน 2 คืนครับ วันนี้เราก็กำลังจะออกจาก ที่ ทุ่งวัวแลนนะครับ จะไปต่อที่ไปเที่ยวที่ จุดชมวิวเขา มัทรีแล้วก็ ไปไหว้กรมหลวงชุมพรครับ เดี๋ยวก็ตามไปชมกันครับ ครับเราก็มาถึงทางขึ้นจุดชมวิว เขามัทรี ชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆ
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 4098
ช้าๆ
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 4098
ไม่ขึ้นอยู่ด้วย
ข้างบนเหรอ
บนว่ะ
ก็เลยจะพูดว่าทางแปลกๆอ่ะ
เออมันขึ้นยังไงยังไงไปยังไงเนี่ย
อืม
มันต้องไปทางนู้นขึ้นจุดชมวิวอ่ะ
เมื่อกี้เห็นป้าย
อีก 500 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
อยู่ข้างนอก
เออเข้าเลน นอก
ไม่มันแปลกๆว่ะ
นี่จุดชมวิวป่ะ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข 4098
ใช่ ว่ามันทำไมมันเข้าเลนไหน
ทางนู้นจะไปนู่นนะ
อีก 500 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
ไปหาดทรายรี
ชมวิวเขา
นี่แหละจุดชมวิวอะ
สาวพม่า
สาว
พม่าเยอะที่ไหนก็เยอะเนาะ
เออ เออทำไมมันแบบไอ้นั่นเนี่ย
ขึ้นไปหรือเปล่า
ลูกกูร่วงระวัง
โอ้สวยทะเลข้างขวานะ
โอ้พี่ตั้มอย่าเพิ่งแงะ
เดี๋ยวขึ้นแงะดิ
ยังไงมันขึ้น
รถมันจะสวนลงมา
ไป
อ๋อตรงนี้คาเฟ่
โละโคะยิ่งกว่านี้อีก
แล้วมันอยู่อะไรตรงหัวโค้งเนาะ
เออ
เหี้ยเอ้ย
ตายแล้วลูกกูไหลลง
โละโคะยิ่งกว่านี้อีก
อุ้ย
น้ำตกเต่าดำอ่ะ รอบ3,000ไงขึ้น เบาๆ
นี่แงะนู่นแงะนี่เนาะ
เหรอ
ตั้งลำ
ตั้งลำ เนี่ยเหรอ
นี่น่ากลัว
กลัวว่ะ
พากูมาแต่ละที่อีกแล้ว
เออ
<laughs> ชันจริงครับชัน หัวปัก หัวปัก
นี่เหรอ
3,500 รอบ3,500ครับ3,500
เนี่ยเหรอชมวิวอ่ะ
ใช่
อ๋อแค่นี้เอง นึกว่าขึ้นไปไกล
อ๋อแค่นี้แหละ
ใจจะวาย
เขาบอกมันสั้นๆ
คุณมาถึงแล้ว
แงะหน้าแงะหลังคนขับก็ตาย
<laughs> ถึงแล้วครับ
ตายตาย
ถึงแล้วครับ ว้า ไปชมวิวด้านนอกครับ นี่ครับเรามาถึงแล้วครับ จุดชมวิว เขา มัทรีทางขึ้นโหดครับโหดมาก ทางขึ้นโหดมากแต่แค่สั้นๆครับ ครับ ชมวิว ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับมีแค่ นี้ครับ
มืดไหม
ประมาณนี้ครับ มีอะไรมาก
ออกไปงูหน่อยเลย ชายชาย อยู่ชายทะเล
มีฝั่งนี้ด้วย ชมเมือง อ๋อมีฝั่งชมเมืองชุมพร ครับนี่มุมครับ
อันนี้ตรงนี้มา
เนี่ย ครับหมู่บ้านชาวประมงครับข้างหลัง ด้านบนบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ จุดชมวิวเขามัทรีครับ เราไปกันต่อที่ ศาล ตำหนักหรือศาลนะครับกรมหลวงชุมพรนะครับ นะครับเรานี้เราก็มาถึง ศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ บรรยากาศ ครับ วิวทะเล เดี๋ยวไปไหว้กรมหลวงชุมพรกันครับ ครับบรรยากาศ นี่ก็จะไปไหว้กรมหลวงครับประทัดลอยน้ำครับ น้ำมันตะเกียงครับ วิวก็มีหาดนั่งกินนั่งอะไรครับ ศาลกรมหลวงชุมพรครับ ตอนแรกเราจะไปหาดทรายรีต่อดูแล้วมันก็ไม่มีครับมองเห็นอยู่ ทางขวาครับ หาดมากกว่า เนี่ยหาดทรายรีครับ ดูแล้วไม่มีอะไรเราไปกันที่ เข้าบ้านพักเลยครับ เรา ชมวิวกันไปสักพัก กับบริเวณ ศาล กรมหลวงชุมพรนะครับ หาดทรายรีก็อยู่ติดๆกันนะ ทำงานเดี๋ยวไปเจอกันที่รีสอร์ททิ้งนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ ใต้ร่มไม้รีสอร์ทครับ
เขาไม่คิดว่าเหมือนเราเขาคิดเนี่ย แล้วก็สวยเนี่ย เขาทำสวยอ่ะ เออ
บรรยากาศดีครับร่มรื่นครับ
ร่มรื่นเย็นดีอ่ะ
เดี๋ยวไปชม ด้านในครับ
อืม
นี่ครับบรรยากาศ ร่มรื่นนี่ครับ เป็นดีเรามาถึงเร็วมาถึง เที่ยง เขายังทำความสะอาดไม่เสร็จ จอดรอ ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศ ฝน ฝน ยังไงกรงไอ้ลอกใหญ่เลย เอามาขังไว้ <laughs> นี่ครับติดต่อที่พักได้ที่เบอร์นี้นะครับ ติดถนนนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นติดต่อสอบถามนะครับ นี่ครับด้านไม้บริเวณที่พักนะครับ ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นครับ ครับเราได้ห้องนี้ครับห้องเบอร์14บรรยากาศร่มรื่นครับไม่แพงอ่ะ2 คน 800ครับวันธรรมดาครับ
บอกไว้ว่ากลับไปรับมัน
เสริม200
ล่ามไว้
วันหยุดนะครับฤกษ์
นี่เขากำลังก่อสร้าง
1,000ครับ ค่าวิว
ก่อสร้างได้หลายหลังนะ
เนี่ยน่าทำเป็นลานกลางเต็นท์ ร่มรื่น
บอกแล้ว
นี่ฮะ เจ้าของครับเจ้าของ
บอกแล้วจะขับไปรับเขา
นี่เจ้าของครับ
เดี๋ยวรถเหยียบ ต้องขับอันนี้ขึ้นตรงนี้แหละ
อันนี้เจ้าของกับน้องผมเขารู้จักกันครับ ก็เลย มาพัก ดูครับ แล้วเราไปชมในห้องครับ ครับดูภายในห้องครับ
สวยสวยสวย
โอ้สวยครับ สวยสะอาดครับ
สวยมากเลย
สวยงามครับสะอาดนะครับ นะครับ คืนละ800นะครับวันธรรมดา เสริม200วันหยุดนะครับจะเลิก 1,000ครับเสริม200ดูข้างล่าง
ใครจะเตียงไหน จองที่
ครับห้องน้ำโหห้องน้ำกว้างใหญ่มากครับ
ไปเตียงนี้นี่
เนี่ย
เอาเตียงนู้นน่ะ
ครับห้องน้ำกว้างใหญ่มาก
เอาเตียงไหนคะ เอาเตียงไหนคะ
สวยครับ เอาเตียงริม
เจ้าอ่ะคอยเอาลุมดิน
ให้คนสองข้างอีสุด <laughs> โกนคนละฝั่งหู
คอยเอาริมนี้ เออคนจะดูหนัง
ไม่ดู
คนดูหนัง
สวยครับ
ริมนี้
แต่ละ 800 ใช่ไหมสองคนอ่ะ
คนก็กลาง
วันธรรมดา
เออ
800ครับ
สวยมาก
สองคนนะครับเสริม 200วันหยุดนะครับฤกษ์สองคน 1,000 เสริม200เหมือนเดิมครับ ครับสวยมากเลย
สวยสวย
ครับ
ถ่ายรูปเลยสิ
วิวด้านนอกครับสวยครับ ตอนเย็นปิ้งย่างได้ครับโต๊ะหน้าบ้านนี่ครับ ปิ้งย่างเลยครับแถวนี้มีร้าน ขายหมูกระทะอยู่ครับ
อ๋อ
ไม่แพงครับราคานี้ถือว่าโอเคครับ วิวอาจจะไม่สวยครับมันเป็นเหมือนที่พัก เวลาเดินทางไกลๆครับ แต่คนก็ เต็มนะเข้ามาคืนก็เต็มทุกห้องนะครับ ไม่แพงครับราคาไม่แพง ห้องพักใหม่สะอาด เดี๋ยวตอนเย็นมากินหมูกระทะปิ้งย่างครับ ครับตอนนี้เวลา 5:30 นะครับ นี่เรา กำลังน้องสาวกำลังออกไปซื้อ ของ วัด ปิ้งกินครับปิ้งกระทะเล็บร่อนนะครับ ครับบรรยากาศยามเย็น 5:30วันนี้ก็เต็มครับที่พักเต็มทุกห้องนะ มีสอบถามเจ้าของบ้านมา เจ้าของรีสอร์ทก็รู้จักกับน้องสาวผมครับ ก็เลย ได้ราคา พิเศษหน่อย ใครจะมาพักก็มาพักได้ครับติดต่อได้ ในคลิปนะครับมีเบอร์ลงเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ ก็บรรยากาศดีครับอยู่ใต้ต้นมังคุด ต้นมังคุด เดี๋ยว รอตอนเย็นเราก็จะไป ย่างหมูกระทะกันนะ ไม่ใช่หมูกระทะครับ หมู ย่างอย่างนะครับ ย่างกระทะ เทฟลอน นี่ครับโต๊ะนั่งกินได้ ใครไม่สะดวกนั่งบนห้องตัวเองก็มีโต๊ะหินนะ โต๊ะหินก็มีหลายจุดนะ ตรงนู้นก็มี แต่เขาไม่มีสั่งนะ ต้องเตรียมของมาเอง แต่ร้าน มีตลาดอยู่แถวนี้ครับใกล้ๆนะครับ ถ้าจะปิ้งย่างต้อง เตรียมอุปกรณ์มาครับ นะครับเดี๋ยวเพื่อชมตอนเย็นจริงๆครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ ย่าง นี่ครับ เรา เอาย่างถึงเนี่ย นี่ก็ดีแล้วเดี๋ยวไม่
โอ้ย คีบเป็นที่ไหนล่ะ
เวนดิ
ว่า
เร็ว
คีบไม่เป็น
ครับ ย่าง พริกก่อน
เกลียดอะไรกัน
คุณแม่ ครับ
โอ้น้ำมันมันไหลลง
ใช่ ย่างกรอบๆจะอร่อย ครับบรรยากาศยามเย็นนะ
ไม่แล้ว
เอาใส่อันใหม่ใส่เลย ครับ
มือบางไป
หยิบออกนะฮะ เร็วกินได้กินเร็วอยู่
ไม่ชอบแบบนี้ไม่มีน้ำไม่มีเนื้อ
นะ ไป
ไอ้หลอก
ก็เจ้าว่า
ร้องไห้แล้วมั้ง
ก็เจ้าว่ามีอะไรกระทะไฟฟ้าอะไรเจ้าว่า
เขาไม่ได้หาก็ตอนแรกก็คิดว่าเราไอ้นั่นไงหนูว่าเออช่างมันเถอะไม่เป็นไรย่างอย่างงี้ก็ได้
อ๋อ
โจ๊กก็มีกินโจ๊กก็ไม่กินอ่ะ
อ๋อไม่พูดถึง
นี่ไอ้นู่นจะกินไอ้นี่
โอ๊ย
มันก็อิ่มเหมือนกันนั่นแหละโจ๊กก็มีนะค่อยซื้อมาน่ะนี่ กินโจ๊กด้วย
กินมาม่า
จะซื้อมาป่ะ
ของสนมี
เออกินไปเลยมา
เอาน้ำจิ้มให้หน่อย
อันนี้มันอร่อย
น้ำจิ้มให้หน่อยเอาน้ำจิ้มให้หน่อย
เนี่ยเบคอนเปล่าน่ะ
กลัวกระเด็นน่ะช่วยด้วย
มาบังกล้องเอาไป
อ้าว
โอ้ยจะแดกไม่ไปถ่ายรูป
พูดเพราะยูทูบเจ้ามันแต่
เอาใครจะไปรู้ล่ะ ไม่มี บ้านมีหมูมีน้ำร้อนป่ะ นี่ ตัวลวกก่อนก็กินข้าว น้ำร้อนมาก ไอ้ตั้มมันย่างทิ้งไว้ป่ะ
หืมชิ้น
ตกควายเลย
เบลเลอร์เบล่าเลย
หวางเลย
เอาเลยเอาเลย
เนี่ยอ่ะ
เนี่ยย่างกรอบๆอร่อยลองดิ
ก็รู้อยู่เอออร่อยรู้อยู่ได้กินมาม่าด้วย กินข้าว กินข้าว เอาไปเปิดสปายกินอ่ะ
เปิดแล้ว
เนี่ย
อืม
อยู่ไหนสปายอ่ะ
ในตู้เย็น
อ๋อ
สีชมพูไม่มีมีแต่สีนี้
เหรอ
น่าไม่กินเหรอ
ฮัลโหล ไม่ไม่มีหมดแล้ว มาแต่ตัวกับหัวใจ เออ โอ๊ย <laughs> แรงมากนี่นิวร้องไห้แล้วนะ <laughs> ไม่เออโอเค เออว่ะนิวสองเลย โอเคค่ะ อืมโอเค
เปิดที่ไหน เอาน้ำแข็งชอบใส่น้ำแข็งจริง
เอาลิโอมาขวดนึง เนี่ย เอาเลย
ไม่เจ็บเหรอวะ
ไม่โดน
กลัว ทำไมไม่ย่างอ่ะ
ย่างได้แค่นั้น
ก็กินด้วยกันเนี่ย
ย่างวางไว้ก็กินด้วยกันนั่นแหละ
ที่เรียนมา
อ่ะ วีโอเจ้าอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
แล้วก็กิน
เช็ดฟันเหรอ เช็ดฟัน
บินหมดแล้วเนี่ย
ดื่มเอาดื่มเอาลูกหาเพื่อน
นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับ
เออว่าสบายไปไหนหมดก็แค่นั้น
ค่ำคืนตอนนี้เราก็ย่าง ห้องพักก็เต็มทุกห้องนะครับ15หลังครับ
จะไปอาบน้ำแปรงฟัน
5 หลัง มันเป็นถนนผ่านครับ จะมีเสียงรถเสียงอะไรรบกวนหน่อย แต่อยู่ในห้องก็ไม่ได้ยินอะไรครับ ตอนนี้กี่โมง ครับอยาก ทุ่มครึ่งไหม
ทุ่ม43
ตอนนี้ก็ทุ่ม40ครับ บรรยากาศครับ จะปรับปรุงครับตอนนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะปรับปรุงเป็น สนามหญ้าครับหญ้าเทียม ให้หญ้าจริงนี่แหละครับ อันนี้เขากำลังเพิ่งเริ่มสร้างบรรยากาศเนี่ย สวยครับห้องอะดูครับห้องสวยสวยครับ ครับคืนนี้วันนี้ก็แค่นี้ครับเจอกันตอนเช้าจริงครับ นะครับนี่ตอนเช้าทำอาหารเช้า
เดือนนั้นอ่ะ
ว่าไม่พาไปไหน
นะครับ
เรียนอยู่
เรียนห้องอาหาร
ไปเรื่องสอง เดินหาไปเดินหา
เดี๋ยวทานอาหารเช้าเสร็จก็กลับนะครับ
ที่
บรรยากาศ
ที่สาวที่ สาว ที่สาวถูก นักเรียนไง พอเขารู้ว่าจะต้องเรียน วันนี้ใช่ไหมเขาไปเลื่อนเขา ตาราง เรื่องนั้น
ครับคลิปนี้ก็ ประมาณแค่นี้ครับเราก็จะเดินทางกลับ ยิงยาวกรุงเทพเลยครับ ยิงยาวกรุงเทพเลยไม่ได้แวะเที่ยวไหนต่อครับ แล้วฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ในทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ ติดตามกันต่อไปครับ คลิปนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ